ที่นี่ที่เดียวนะคะ ผ่อน สามพัน มีอยู่จริงค่ะ พนักงานบริษัทเงินเดือนหมื่นเดียว ซื้อคนเดียวจบเลย ไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องค้ำจัดไปเลยค่ะ กับนี่เลยค่ะนิสสัน ALMERA หนึ่งจุดสอง อี รุ่นรองท็อปปี สองพันสิบสอง สีขาวคันนี้เลยค่ะ นี่น้องมาเดิมๆ สภาพเข้ามาค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ คันนี้มาด้วยรูปโฉมน่าใช้งานมากๆเลยค่ะ ไฟขัดให้นะคะ เดิมมาก แล้วก็เพิ่มเติมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันแม็กนะคะ มือจับโครเมียม เก๋งสี่ประตูนะคะ รุ่นนี้เดี๋ยวพี่มนต์จะพามาดูด้านท้าย ด้านท้ายของน้องนะคะ จะเป็นแบบนี้ตัวท้ายจะเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวตามมาดูภายในนะคะ ภายในคันนี้นะคะก็จะมาแบบเดิมๆเรียบๆนะคะ เครื่องเล่น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะ เกียร์ออโต้ เบาะเบาะผ้าสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้ คันนี้เหมาะมากเลยนะคะสำหรับพนักงานบริษัทเงินเดือนหมื่นนิดๆนะคะ ออกคนเดียวจบเลยไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องค้ำจองคันนี้เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผ่อน สามพัน ตลอดอายุสัญญา ออกรถวันนี้ผ่อนค่างวดอีกทีเมษายนเลยนะคะ สนใจคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หรือโทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด แปด และ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า สี่ แปด ศูนย์ หนึ่ง หก เบอร์พี่มนต์ค่ะ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาได้เลยค่ะ